นั้นเวลาเจอใครทำอย่างเงี้ยโยม อย่าไปบริโภคร่วม อย่าไปเกี่ยวข้องร่วม ปล่อยเขาเลยตามสะดวกเขาเลยนะ ตามสะดวก ให้เขาเอาเลื่อยมาเลื่อยอวัยวะเรา นึกถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนะ นิมนต์ตามสบาย <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม คนที่หักรานคนไม่หักรานตอบ ด่าคนไม่ด่าตอบ พุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้ว กรรมก็จะเข้าซัดสู่ผู้นั้นเต็มที่อยู่แล้วนะ เราให้ระบบของกรรมจัดการเองใช่ไหม เราก็นั่งดูคอยดูไปเรื่อยๆนะ แล้วเราก็ปรารภความเพียรเร่งความเพียรขึ้นไปใช่ไหม ปรารภความเพียรนั่งสมาธิเดินจงกรมเอาสิความเพียรสู้กันใช่ไหม สู้ความเพียรกันใครจะมีความเพียรมากกว่ากันนะ นั้นเวลาโยมมีศัตรูหมู่มารเนี่ย โยมเร่งปรารภความเพียรนะพุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้ว กายคตาสติเนี่ยมารจะไม่ได้ช่องมารจะทำอันตรายเธอไม่ได้นะแล้วพอโยมมีสรณะตายก็ดีสบายดีใช่ไหมเหมือนสาวกที่พุทธเจ้าขอพุทธเจ้าไปปรารภความเพียรที่สุนาปรันตชนบทใช่ไหมพุทธเจ้าก็เตือนเนี่ย ชาวชนบทเขาดุร้ายนะเขาบริพาทนะด่าบริพาทนะ ไม่เป็นไรดีกว่าเข้ามาทุบตีเรานะแล้วถ้าเขาทุบตีเธอประหารเธอด้วยฝ่ามือล่ะก็ดีกว่าประหารข้าพระองค์ด้วยก้อนดินแล้วถ้าเขาประหารเธอด้วยก้อนดินก็ดีกว่าประหารข้าพระองค์ด้วยท่อนไม้ถ้าเขาประหารเธอด้วยท่อนไม้ล่ะก็ดีกว่าเขาประหารข้าพระองค์ด้วยสัตรานะถ้าเขาประหารเธอด้วยสัตราล่ะก็ดีกว่าประหารข้าพระองค์ด้วยอาวุธนะถ้าเขาปลิดชีพเธอด้วยอาวุธล่ะนะก็ดีเหมือนกันน่ะเพราะว่าสาวกของพระผู้มีพระภาคเนี่ยอิจฉาละอาใจเบื่อหน่ายในร่างกายนี้เนี่ยจ้างเขามาฆ่าก็มีฆ่าตัวตายเองก็มีใช่ไหมตอนเนี้ยอาวุธมาอยู่ข้างหน้าแล้วโอ้โหไม่ต้องจ้างเลย <laughs> นะก็ตามสบายเลยใช่ไหมเนี่ย